สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูบอนสีที่มีความน่ารักตะมุตะมิเป็นอีกหนึ่งบอนในดวงใจนะคะ คือการเล่นบอนสีไม่จำเป็นต้องไปเล่นบอนแพงบอนดังหรืออะไรทั้งสิ้น เอาบอนที่เราชอบเป็นพอ แล้วก็มีให้เก็บไปชั่วชีวิตละค่ะ เพราะมีเป็นพันเป็นหมื่นสายพันธุ์ แล้วก็มีการพัฒนาสายพันธุ์เรื่อยๆ ชื่อใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเก็บก็ต้องค่อยๆเก็บอย่างมีสตินะคะ เพราะยังไงเก็บยังไงก็ไม่มีวันครบ เอาที่เราชอบแล้วกันเนาะ วันนี้พามาอวด พามาดูบอนที่ชอบอีกตัวหนึ่ง เขามีชื่อว่าคุณหญิงทองม้วนค่ะ คุณหญิงทองม้วนนี้น่าจะเป็นบอนสีที่ปรากฏ สายพันธุ์ขึ้นมาก่อนปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ นะคะ พอปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ สองพันห้าร้อยสิบห้า เนี่ยก็มีขายใน ตลาดนัดจตุจักรแล้วในราคาสมัยนั้นต้นละ ยี่สิบบาท นะคะ เพราะฉะนั้น ก่อนหน้านั้นเขาก็ต้องมีมาก่อนแล้วนะคะ ลักษณะของคุณหญิงทองม้วนนะมีความเฉพาะมาก แล้วก็เป็นการตั้งชื่อที่น่ารัก แล้วก็เหมาะสมกับลักษณะของเขาจริงๆ เขาเป็นบอนใบยาวค่ะ ก็คือกระดูกใบ เอ่อ หูใบลึกไม่ถึงสะดือเนาะ แล้วก็เป็นบอนกัดสี อันนี้ตอนที่เขาเป็นลูกเขาก็จะมีความเขียวนะคะ เป็นบอนพื้นชมพู ใบไทย ใบไทยกัดสีนะคะ กระดูกกลางใบเขียววิ่งพร่าขาว สะดือสีชมพู แล้วก็ ก้านใบสีน้ำตาลดำ และลักษณะพิเศษของเขาจริงๆก็คือการมีใบม้วนแบบนี้แหละค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อคุณหญิงทองม้วน อันนี้ใบ ใบนี้คือใบออกใหม่สุดเนาะ อันนี้คือใบที่สอง ซึ่งถ้าเป็นต้นใหญ่ๆอ่ะเราว่าคงจะโคตรน่ารักเลย คือสีก็หวาน เนาะ เขียวตัดชมพูอ่อนอมขาว แล้วก็ <laughs> น่ารักตรงเขาม้วนเนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้บอนเก๋ๆนะคะ ในราคาที่ ก็ จับต้องได้อะ ในความรู้สึกของเราคือจับต้องได้เนาะ ก็เลือกดู ร้านที่เขาเอามาโพสต์ขายใน เน็ตใน Shopee ใน Facebook แล้วก็เทียบราคาเทียบขนาดนะคะ อย่าเอาถูกเป็นหลักนะ เพราะว่าบางทีถ้าเรายึดความถูกเป็นอันดับหนึ่งเนี่ย เราอาจจะได้บอนเล็กที่เราเลี้ยงยาก เอาราคาที่เราพอรับไหวกับทรงของเขาที่เราเลี้ยงแล้วกะว่ามันโตอะค่ะ เพราะเคยซื้อบอนเล็กๆอะ ถ้าเราไม่ใช่เป็นพวกชำนาญในการเลี้ยงบอนสีอะ มัน อาจจะ ตายหรืออาจจะหัวฝ่อไปได้เนาะ เพราะฉะนั้นเอาขนาดกลางๆที่เราพอรับราคาไหวอะค่ะ อย่าไปเอาเล็กมากเกินไปวันนี้ก็เลยพามาดูบอนสีที่ชื่อคุณหญิงทองม้วนนะคะ บอนน่ารักตะมุตะมิที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของเขา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของเรานะคะ สวัสดีค่ะ